ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่จะต้องทำงานเช้าจรดเย็น เพียงเพื่อแค่ต้องการเงินไปใช้ในแต่ละวัน ซึ่งในแต่ละวันก็จะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม เพียงแค่รอเวลาเลิกงานเท่านั้น ซึ่งสภาพในแต่ละวันก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นนักมวย โดนคู่ต่อสู้อัดมาสะบักสะบอม กว่าจะผ่านไปแต่ละวันได้ เฮ้อ เหนื่อยชิบเป่งเลย แล้วยิ่งต้องมาขับรถทางไกลเพื่อที่จะได้กลับบ้าน กว่าจะถึงบ้านก็ไม่รู้กี่โมงกี่ยาม ในแต่ละวันเราเสียเวลาอะไรกับเรื่องพวกนี้มากเกินไป บางครั้งเวลาพวกนี้เราควรจะไปหาความสุขอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าทุกๆคนล้วนแต่ต้องทำงานเพื่อมาประทังชีวิตกันทั้งนั้นแหละ กว่าจะได้เดินเหยียบเข้าประตูบ้าน ทุกอย่างก็ล้วนมืดหมดแล้ว ไหนจะต้องทำนู่นทำนี่อีก จนบางครั้งก็อดคิดไม่ได้เลยว่าชีวิตมนุษย์เงินเดือนอย่างเราจะไปหาเวลาที่ไหนเพื่อหาความสุขให้กับตัวเอง แต่ตอนนี้ผมคงไม่มีเวลาคิดแบบนั้น ผมต้องการเพียงแค่การทิ้งตัวลงบนโซฟาอันแสนนุ่มนี้ แล้วก็หลับข้ามวันไป ผมตื่นเช้ามาด้วยอาการที่มึนงง ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาการที่หลงเหลือมาจากการทำงานหนักของผมหรือเปล่า หรือว่าเป็นอาการที่ผมจะต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ผมจะต้องทำอะไรดี วันหยุดที่เราคิดว่าจะได้หยุด บางครั้งมันก็อาจจะไม่ตรงกับความคิดของเรา ในเมื่อยังมีงานอีกบาน หรืองานบ้านต่างๆที่รอเราอยู่ข้างหน้า จนบางทีเราก็คงจะแอบท้อเหมือนกันว่า วันนี้มันใช่วันหยุดหรือเปล่า หรือตกลงว่ามันเป็นวันทำงานปกติ และสุดท้ายก็จะจบลงที่โซฟาตัวเก่งที่เราจะมาตั้งทิ้งตัวในเวลาที่เราเหนื่อย บางครั้งเราก็แอบคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะต้องวนอยู่ตรงนี้ตลอดไปหรือเปล่า หรือว่าเราไม่มีจุดหมายอะไรเลย ซึ่งมันดูไร้ความหมายมากๆ
ไม่มีคานเร็วแล้วนะ เพราะว่าผมต้องเอาอันนี้มาทำ quest ก่อน
หลังจากที่ทิ้งตัวลงก็คงจะหนีไม่พ้นในการดูทีวี
เราจะอยู่ไปช่วยพี่ทัน
ซึ่งรายการที่ผมดูก็เป็นสื่อออนไลน์ทั่วไป มันให้ความบันเทิงผมได้อย่างดี ทำให้ผมลืมเวลาไปเรื่อยๆ และจนกระทั่งผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งรายการที่ผมดูเป็นรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่มีแผนอะไรเลยทั้งสิ้น ผมรู้สึกว่าการที่พี่เขาสามารถที่จะออกไปท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้นเนี่ย แสดงว่าพี่เขาก็คงจะต้องเบื่ออะไรสักอย่างในชีวิต
ต้นไม้
ซึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆผมที่รู้สึกเบื่ออะไรสักอย่างในชีวิต มันทำให้ผมมีไฟขึ้นมา และรู้สึกอยากจะเดินทางแบบพี่เขาบ้าง และผมก็ไม่รีรอที่จะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะได้บันทึกความทรงจำในการเดินทางของผม ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ ผมมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ที่จะนำพาผมไปยังจุดหมายหรือไปหาอะไรที่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ แต่เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ที่ผ่านมาการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ของผมนั้นก็จะมุ่งไปยังเป้าหมายที่เดียว โดยไม่ค่อยได้เสพสมกับบรรยากาศรอบข้างหรือสิ่งสวยงามข้างทางสักเท่าไหร่ ตลอดสองข้างทางก็จะมีพี่ๆที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แวะมาให้ทักทายกันบ่อยๆ จนบางครั้งเราก็ขี่เพลินจนลืมไปว่าเช้านี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลย และสำหรับคนเรียบง่ายอย่างผม การหาอะไรกินก็คงไม่ยากเกินไป แค่ไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อภายในสถานีบริการน้ำมันหรือริมทางผมก็สามารถกินได้แล้ว สำหรับคนเดินทางอย่างผม การที่จะต้องกินอะไรยากๆ บางครั้งมันก็ไม่เหมาะกับการเดินทาง เอาง่ายๆนะ ก็กลัวขี้แตกนั่นแหละ ดูเหมือนว่าผมก็พร้อมที่จะออกเดินทางอีกครั้ง และผมก็ไม่ลืมที่จะจัดการกับขยะในมือ จัดการให้เรียบร้อย แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆโดยไม่ได้โฟกัสกับความเร็วหรือปลายทาง เพราะผมมัวแต่ดูวิวข้างทางอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมรู้ว่าเมื่อผมมาถึงช่องเขาตรงนี้แล้ว ผมก็ใกล้ถึงจุดหมายเต็มที โดยสิ่งที่ผมเจออยู่ด้านหน้านั้นคืออุปสรรคที่ทำให้ผมไม่สามารถขี่รถไปได้เร็วไปกว่านี้อีกเลย การขับรถเร็วบางครั้งก็ไม่ได้สนุกจนเกินไป ต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง ชีวิตมันถึงจะมีรสชาติ ผมก็นับถือใจมนุษย์เหมือนกันนะ ที่สามารถเจาะภูเขาเพื่อจะทำทางให้ทะลุผ่านไปได้อย่างนี้ และนี่ก็คงจะเป็นรสชาติชีวิตอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าผมขับมาโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย มัวแต่มองสิ่งรอบข้าง มองดูธรรมชาติ จนทำให้ผมต้องเลยกับเส้นทางที่ผมต้องไป และผมต้องย้อนกลับไปเพื่อไปนั่งเปิดแผนที่และไปยังเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนการหลงทางก็จะเป็นนิสัยหนึ่งของผมที่ติดตัวมาแต่ไหนแต่ไร ซึ่งแก้ไม่หายสักที ถ้าไม่มีระบบนำทางพวกนี้ ผมก็คงจะถึงที่หมายไม่ค่ำมืด ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ ผมใช้เวลาอยู่พักใหญ่กับการค้นหาเส้นทางเพื่อที่จะไปยังจุดหมาย แต่ก็นะ คนมันจะหลงอะ ยังไงมันก็ยังหาจุดหมายยากอยู่ดี กว่าจะได้ไป โอ้โห เสียเวลาไปเยอะเชียว เอาจริงๆนะ จุดหมายมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดที่เราจอดดู GPS หรอก เราไม่ได้ใส่ใจมันมากกว่า เพราะเรามัวแต่เพลิดเพลินกับสิ่งรอบข้าง เพลิดเพลินกับบรรยากาศ จนทำให้เราเลยแยกนั้นแยกนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องเจอในการเดินทางเป็นบางครั้ง หรืออาจจะต้องเจอการเดินทางทุกๆครั้งเลยแหละ สนุกดีเหมือนกันว่ะ ชีวิตบนหลังมอเตอร์ไซค์มันก็ดีเหมือนกันเนาะ ได้มองเห็นทิวทัศน์ ได้เห็นท้องฟ้าอันสดใส แล้วก็ได้หลงทางด้วย ว่ะ การออกมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย แม่งโคตรสนุกเหมือนกัน และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ประสาทสัมผัสของผมมันบอกว่าทางที่ผมมามันไม่ใช่ ผมหลงอีกแล้วแหละ ไม่ผิดหรอก ผมหลงทางอีกแล้ว เฮ้ย เป็นเรื่องปกติจริงๆที่ต้องหลงทาง แต่รอบนี้ผมขอไม่พึ่ง GPS นะ เพราะผมคิดว่าทางที่ผมหลงมา มันยังมีทางไปได้อยู่ ผมก็เลยวนกลับไปเพื่อไปหาทางไปอีกเส้นทางหนึ่ง เมื่อผมขับเข้ามาตรงเส้นทางเส้นใหม่ สิ่งที่ผมเห็นก็คือถนนที่แคบลงกับข้างทางที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ ซึ่งมันทำให้ผมไม่คิดว่า เอ๊ะ ผมมาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็นะ ผมคิดว่ายังไงอ่ะ ผมก็ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ อาจจะไม่ได้ไปตามที่ระบบนำทางบอกหรอก แต่เส้นทางใหม่ย่อมมีอะไรให้เราเห็นใหม่ๆได้เหมือนกัน ผมสังเกตเห็นถนนเส้นนี้มีแอ่งน้ำขนาบข้างอยู่สองฝั่ง ซึ่งเป็นถนนที่ทอดยาวไปยังจุดหมายปลายทางของผม และผมก็อดที่จะแวะพักผ่อนไม่ได้ และผมก็เพิ่งจะรู้ว่าหน้าที่ตรงนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน ถ้าเกิดผมไม่ได้มาบนถนนเส้นนี้ ผมก็อาจจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ และก็จริงด้วย สิ่งที่ผมเจอไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆ ผมคิดถูกแล้วที่แวะที่จะจอดรถพักตรงนี้ หลังจากนั่งพัก ผมก็เดินทางต่อ โดยผ่าอากาศร้อนกลางแดดเที่ยงๆอย่างนี้ ซึ่งนี่ก็คือรสชาติชีวิตอีกแบบหนึ่ง ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไง แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่จะไป ยังไงเราก็ต้องไปให้ถึงขี่มาได้สักพักผมก็เจอกับถนนเส้นนี้ ซึ่งเป็นถนนที่ไม่น่าจะเป็นทางขึ้นเขา ในใจก็ได้แต่บ่นว่านี่มันทางอะไรกันวะเนี่ย เราจะหลงทางอะไรซ้ำๆซากๆเลย โอ้ไม่นะ ชีวิตเนี่ยเริ่มจะสนุกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสิ หลังจากที่ผมคลุกฝุ่นอยู่สักพัก ผมก็มาเจอเส้นทางที่นำพาผมไปยังเป้าหมายได้จริงๆจังๆเสียที ซึ่งเส้นทางเส้นนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเส้นทางเมื่อกี้เลย เส้นทางนี้เป็นเส้นทางขึ้นเขาพระยาเดินธง ซึ่งมีลักษณะเป็นทางโค้งคดเคี้ยว การที่จะผ่านเส้นทางนี้ผมต้องใช้สมาธิอย่างมาก และใช้ทักษะในการขี่มอเตอร์ไซค์ของผม งัดทุกอย่างที่มีออกมา เพื่อที่ได้ผ่านเส้นทางนี้ไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อขี่มาสักพักผมก็ดันไปสะดุดกับวิวอันกว้างใหญ่ ที่มีภูเขาเป็นพื้นหลัง background ไม่ต่างกับวอลเปเปอร์ที่ผมเห็นในที่ทำงานทุกวัน ซึ่งมันก็ทำให้ผมอดใจไม่ได้ที่จะต้องจอดเพื่อมองมัน และเก็บเกี่ยวภาพตรงหน้าให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเป็นบันทึกความทรงจำของผม ว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยมาเห็นอะไรที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ บางครั้งการเดินทาง เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปในที่ที่แสนไกล แค่เราพาตัวเองออกมาจากมุมเงียบๆ มุมที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด เพื่อออกมาเจอโลกอันกว้างใหญ่ บางครั้งการที่เรางัดความกล้าออกมาจากมุมที่เรามองว่าปลอดภัยที่สุด เพื่อมาเจอโลกข้างนอก มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตไปกับมัน และผมก็เชื่อว่าการเอาตัวรอดของทุกคนในทุกวันนี้ โดนทั้งสังคมอันโหดร้ายที่รุมเร้า และไหนจะเรื่องการหลอกลวงของผู้คนอีกมากมาย ก็คงจะมีเพียงแค่ธรรมชาติเท่านั้นที่จะรักษาจิตใจเรา ทำให้เราได้กลับไปสู่ความเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากอื่นๆใดๆ หรือไม่ต้องเสแสร้งทำให้ใครพอใจ เพราะธรรมชาตินั้นไม่เคยคิดจะหลอกลวงใครสักคน ธรรมชาติมักจะเที่ยงตรงเสมอ และไม่เคยตัดสินเราว่าเราเป็นคนผิดหรือคนถูก ธรรมชาติจะอ้าแขนรับเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เราได้มาเยียวยาจิตใจ และสามารถกลับไปต่อสู้ในสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้น